วันนี้จะมาถ่ายน้ำในบ่อกุ้ง ในบ่อกุ้งก็จะมีหอย มีกุ้งที่เอามาปล่อยร่วมกัน แล้วก็จะมีปลาหางนกยูงที่ใส่ร่วมกันเข้าไปด้วย เห็นตัวกุ้งไหมครับ อ้าว หอยบังอยู่ แต่ลูกปลาหางนกยูงปลาหางนกยูงเยอะเลยนะครับ ตอนนี้เตรียมการที่จะทำความสะอาด หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้ว ก็จะใส่น้ำเข้าไปใหม่ กุ้งที่เอามาปล่อยก็เยอะพอสมควร แต่ตัวที่มันตายไปก็ไม่เห็นมีซาก ก็ตัวที่เหลืออยู่ก็เห็นจำนวนเล็กน้อย ไม่แน่ใจว่าหอยนี่มันจะกินตัวกุ้งหรือเปล่า ใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะว่ามันสามารถอยู่ร่วมกันได้ไหม หอยมันจะกินกุ้งไหมครับนี่ครับ หอยเชอรี่ สีทองหรือสีดำไม่รู้ มันดำๆทองๆอะนะ แต่ตอนเอามาปล่อยมันก็สีทองอยู่นะ แต่ตอนนี้สงสัยจะไม่ค่อยได้อาบน้ำสีดำเดี๋ยวหลังจากนี้สักพักหนึ่งก็จะทำการใส่น้ำใหม่เข้าไป ตอนนี้เก็บภาพไว้ให้ดูเล่นก่อนนะครับ อ่า กุ้งกำลังกระโดดเลย ก็อันนี้เป็นอาหารที่เราใช้สำหรับเลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้งนะครับ แหนแดง ก็มีปลูกไว้มีเพาะไว้ประมาณสิบกะละมังเล็กๆ ก็จะทำการตักเอาไปเป็นอาหารของกุ้งหอยปูปลา หอยเชอรี่นี่อย่างชอบเลย ใส่วันละสองครั้ง ครั้งละหนึ่งกับหนึ่งไอหนึ่งถ้วยตวงที่ตักเมื่อสักครู่นะ หนึ่งตะกร้าเมื่อกี้นี้เล็กๆ เช้ามากินหมดเกลี้ยง ก็ประมาณนี้ตักเสร็จก็มาโรยๆใส่ นานๆทีจะให้อาหารปลาดุกเสริมเข้าไปนิดหน่อยนะครับ ก็มีกี่บ่อก็ใส่เข้าไปทั้งหมดนะครับ